ขั้นตอนแรกแจ็คใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆให้เรียบร้อย น้ำหนักหกร้อยกรัม แล้วใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปอีกเก้าสิบกรัม และแป้งตัวสุดท้ายก็คือแป้งเท้าชนิดละเอียด ใส่ลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับ ทีนี้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม น้ำตาลทรายสี่สิบห้ากรัม เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วใช้มือครับ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่แหละครับ ตอนนี้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้ว เติมกะทิลงไปครับ ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ วันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนื้อมะพร้าวอ่อนครับ สามร้อยกรัม เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปหยอดลงพิมพ์ได้เลย เวลานึ่งขนมออกมาเนี่ย กล้วยจะอยู่ด้านบน หยอดลงพิมพ์เสร็จหมดแล้วนะครับ นำไปนึ่งได้เลย นึ่งเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก ปิดแก๊สได้เลยครับ ขนมสุกแล้ว แล้วก็เปิดฝาครับ แกะออกง่ายๆแบบนี้นะ นี่ เราจะเห็นเนื้อกล้วยแบบนี้ครับ ลักษณะของขนมแกะออกจากพิมพ์ก็ง่าย นุ่มนะครับ เดี๋ยวจะทานให้ดู อืม แป้งนุ่มนะครับ หอม หวานมัน อร่อยครับ แจ็คอยากให้ทางบ้านลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรที่แจ็คทำในวันนี้ได้ทั้งหมด หกสิบ ดอก